มานะคะ เอฟ ซี มาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้แม่เพนได้แนวทางฮานอยแยกและก็ฮานอยรวมมาแล้ว เพิ่มเติมให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเป็น หก สำนักด้วยกันนะคะ ฝากเบิ่งคลิปให้จบ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทุกเซียนทุกอาจารย์ไปพร้อมๆกันนะคะ มื้อนี้ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกสามตัวตรงๆทั้งฮานอยและลาวพัฒนานะคะ เนาะ แต่ก่อนอื่นหมดเนาะ เราก็ต้องไปเบิ่งผลงานของเมื่อวานนี้กันก่อนว่าแต่ละสำนักมีสำนักใดเข้าแน่บ่เข้าแน่ เราก็จะได้เอามาเทียบใส่มื้อนี้นะคะ อ่ะ ไปเบิ่งนำกันนะคะ สำหรับผลฮานอยพิเศษบนออก แปดศูนย์ศูนย์ ล่างออก หกเจ็ด ผลของฮานอยปกติบนออก สองแปดสาม ล่างออก แปดสาม นะคะ ส่วนผลของฮานอย วี ไอ พี บนออก หกสองหก ล่างออก สามสี่ นั่นเองนะคะ ก็มาเบิ่งค่ะ สำหรับฮานอยแยกของเขาฝากมาเมื่อวานนี้วิ่งลูดบนล่างเข้าสองฮานอย ก็คือมาฮานอยพิเศษแล้วก็ฮานอยปกติ เพิ่นจับคู่ให้เข้าอยู่ในชุดสามตัวนะคะ ก็คือหกเจ็ดล่างนั่นเองนี่ค่ะเนาะ หกเจ็ด หกกับเจ็ดมานำกันเนาะ เข้าค่ะ ส่วนของตาปากน้ำโพวิ่งลูดมาสองฮานอย ก็คือมาฮานอยพิเศษแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้านะคะ สุดใจพารวยวิ่งลูดเด่นเก้ากับห้าโบมาเลยเนาะเมื่อวานนี้ ของตาปากน้ำโพวิ่งลูดเด่นสองกับห้าค่ะนะฮานอยรวมนะคะ จับคู่ให้เข้าที่สอง หกตรงๆบนของฮานอย วี ไอ พี หนึ่งฮานอยเนาะ ของแม่ริ้วพารวยวิ่งลูดเด่นเก้ากับหกมาที่หกจับคู่บ่อเขานะคะ ของพ่อเกลียงวิ่งลูดเข้าสองตัวจับคู่บ่อเขานะคะ เอฟ ซี นะคะ ของอาจารย์สวัยวิ่งลูดเด่นแปด แปดมาหนึ่งฮานอยเด้งบนล่างนะคะ ถ้าผู้ใดตัดเลนก็จะได้ที่สามแปดแปดสามเนาะ นะคะ เข้ามาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกแปด วันนี้ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพวันนี้หน่อยพิเศษตาให้ลูดที่ สองกับห้า ชุดสองตัวมี สองสาม สองหก ห้าสาม ห้าหก สามตัวบน สองห้าหก กับ ห้าสองสาม นะคะ ส่วนฮานอยปกติวันนี้ ตาปากน้ำโพให้วิ่งลูดเด่นศูนย์กับสาม ชุดสองตัวมี ศูนย์หก ศูนย์เก้า สามหก สามเก้า สามตัวบน ศูนย์สามเก้า กับ สามศูนย์หก ส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้ลูดที่ห้ากับแปดบนล่างชุดสองตัวมี ห้าแปด ห้าหนึ่ง แปดแปด แปดหนึ่ง ชุดสามตัวบน ห้าแปดหนึ่ง กับ แปดห้าแปด นะคะ มาเบิ่งเทียบใส่กันเด้อเมื่อวานนี้ค่ะ วิ่งลูดเข้าสองฮานอยนะคะ วิ่งลูดมาสองฮานอยก็คือมาฮานอยพิเศษกับฮานอย วี ไอ พี แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้านะเมื่อวานนี้ วันนี้วิ่งลูดให้เด่นที่สองกับห้าบนล่างนอยพิเศษ นอยปกติให้ลูดที่ศูนย์กับสามบนล่างนอย วี ไอ พี ให้ลูดที่ห้ากับแปดบนล่างนั่นเองค่ะ อ่ามาต่อที่ของเขาฝากมาวันนี้นอยพิเศษค่ะให้รูดที่หกกับเจ็ดบนล่าง ชุดสองตัวบนล่างมีหกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง สามตัวบนหกเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดหกศูนย์ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่สี่กับห้าบนล่าง ชุดสองตัวมีสี่หก สี่เจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ด สามตัวบนสี่ห้าเจ็ดกับห้าสี่หกส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้วิ่งลูดบนล่างเด่นสามกับสี่ชุดสองตัวก็จะมีสามสอง สามสาม สี่สอง สี่สาม ชุดสามตัวบนสี่สามสามกับสี่สามสองนะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ เมื่อวานนี้เนาะของเขาฝากมาวิ่งลูดเข้าสองฮานอยก็คือฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ จับคู่เข้านอยพิเศษหนึ่งฮานอย วันนี้นอยพิเศษให้รูดที่หกกับเจ็ดบนล่าง นอยปกติให้รูดที่สี่กับห้าบนล่าง ส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้รูดที่สามกับสี่บนล่างนะคะ แคปหน้าจอฮานอยแยกกันก่อนจ้า เดี๋ยวพาไปตามฮานอยร่วมอีกสี่สำนักนะคะ โอเคเนาะไปต่อค่ะ เอฟ ซี มาต่อที่ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพ วันนี้สำหรับฮานอยรวมของตาปากน้ำโพให้วิ่งลูดบนล่างมาศูนย์กับสามชุดสองตัวมีศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม สอง สาม ห้า สาม หก และสาม เก้านะคะฮานอยรวมวันนี้ของตาเนาะเมื่อวานนี้ค่ะสำหรับฮานอยรวมตาก็ทำผลงานจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยก็คือมาฮานอย วี ไอ พี นะคะสอง หกข้างบนตรงๆส่วนตัววิ่งตัวลูดก็มาหนึ่งตัววันเมื่อวานนี้เนาะ สำหรับวันนี้ตาให้วิ่งลูดฮานอยพิเศษเออฮานอยรวมนะคะฮานอยรวม อ่าบนล่างมาศูนย์กับสาม ชุดสองตัวมีศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้าชุดสองอ่าแล้วก็สาม สอง สาม สาม อุ๊ยเบาพิษค่ะสาม สอง สาม ห้า สาม หกและสาม เก้านะคะ อ่ะมาต่อของใครเอ่ย แม่ลิ้วพารวยค่ะวันนี้แม่ให้วิ่งลูดบนล่างมาเจ็ดกับสี่นะคะชุดเน้นสองตัวมีสี่ หก สี่ เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ สองชุดรองสอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่งและสอง สอง แม่หลิวพารวย เมื่อวานแม่จับคู่ให้บอเข่าเนาะวันนี้วิ่งลูด ให้มา หมายเป็นวิ่งลูดเจ็ดกับสี่บนล่าง ชุดเน้นสองตัวก็จะเป็นสี่หกสี่เจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหนึ่งและสี่สองชุดรองสองหนึ่งสี่ศูนย์สี่หนึ่งและสองสองนะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ แม่หลิวพารวยแล้วก็ของตาปากน้ำโพนะคะ ผู้ใดสนใจอยากจะดูดวงนะคะ กับแม่ลิ้วพารวยเนาะเพิ่นเป็นคนพิการทางสายตานะคะใครอยากดูดวงกับเพิ่นก็โทรติดต่อหาแม่ได้เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สาม เก้า สอง หนึ่ง แปด หก นะคะ โอเคนะคะ ไปต่อค่ะ มาต่อที่ตัวเลขแนวทางของอาจารย์ไสวนะคะ ส่วนตัวเลขแนวทางฮานอยรวม อาจารย์ไสววันนี้ให้วิ่งลูดบนล่างเด่นหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ อาจารย์จับคู่ชุดสองตัวมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า ชุดกันวันนี้มีสามเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหก สามแปดเจ็ดนะคะ อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะ ของอาจารย์ไสวชุดสามตัวบนกันชุดกันเนาะ ส่วนงวดเมื่อวานค่ะนี่ค่ะ วิ่งลูดมาหนึ่งฮานอยเนาะมานอยปกติเด้งบนล่างค่ะแปดสามมาสองเทียเลยทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะวันนี้นี่ค่ะผู้ใดตัดเลนก็จะได้เด้อค่ะของอาจารย์ไสวเนาะสามแปดแปดสามบนล่างนอยปกติ วันนี้ก็ให้วิ่งลูดบนล่างเด่นหนึ่งเม็ดเดียวค่ะ จับคู่ชุดสองตัวหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้าส่วนชุดกันสามเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหกแล้วก็สามแปดเจ็ดนะคะ เอามาต่อที่ของพ่อเกลียงนะคะ ส่วนตัวเลขแนวทางฮานอยรวมพ่อเกลียงวันนี้วิ่งลูดเด่นสามตัวมาที่ศูนย์ หนึ่ง สอง จับคู่ชุดเน้นสองตัวบนล่างมีหนึ่งศูนย์หนึ่งอ่าหนึ่งศูนย์สองศูนย์ หนึ่งเก้าสองเก้า สองห้าสองหก ชุดกันสี่เก้ากับห้าเก้านะคะ ของพ่อเกลียงเนาะ ส่วนเมื่อวานนะคะ พ่อเกลียงให้วิ่งลูดมาสามตัวเข้าสองตัวแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าเมื่อวานนี้ วันนี้วิ่งลูดเด่นสามตัวมาที่ศูนย์ หนึ่ง สอง จับคู่ชุดเน้นหนึ่งศูนย์ สองศูนย์ หนึ่งเก้า สองเก้า สองห้า สองหก ชุดกันสี่เก้ากับห้าเก้านะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ อ่ะโอเคหรือยังไปต่อค่ะสุดท้ายมาปิดคลิปด้วยของสุดใจพารวยกันนะคะฮานอยรวมสุดใจพารวยวันนี้วิ่งลูดบนล่างให้เด่นเก้ารองหนึ่งจับคู่ชุดเน้นเก้า สี่ เก้า สอง เก้า เจ็ดชุดรองหนึ่ง สี่ หนึ่ง สองและหนึ่ง เจ็ดนะคะ เมื่อวานสุดใจพารวยวิ่งลูดลุดทั้งสองตัวนะคะจับคู่ก็หลุดเนาะวันนี้แก้มือใหม่ค่ะวิ่งลูดมาเด่นที่เก้ารองหนึ่งจับคู่ชุดเน้นเก้า สี่ เก้า สอง เก้า เจ็ดชุดรองหนึ่ง สี่ หนึ่ง สองและหนึ่ง เจ็ดนะคะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะวันนี้คลิปนี้แม่เพนก็ <coughs> ได้แนวทางฮานอยรวมฮานอยแยก ครบจบทุกสำนักให้กับให้กับ เอฟ ซี ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันในมื้อนี้แล้วเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปแม่เพนจะมาสรุปลาวพัฒนาจากสำนักที่ยังบ่ทันได้ลงคลิปให้จะมาสรุปให้เป็นคลิปต่อไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และ เข้ามาให้กำลังใจทุกเซียนทุกๆอาจารย์ไปพร้อมๆกันเนาะตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดนะคะอาโชคโชคมันมาลำลำรวยๆกันทุกท่านทุกคนค่ะสวัสดี